อ่ะซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วพอซื้อให้
ตรงนี้เป็นการที่จะโดนดราม่า
อ๋อกล่องใส่นี่บอกค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว วันนี้เราจะมาดูมาชมพิพิธภัณฑ์ฟอสซิลไดโนเสาร์ พิพิธภัณฑ์หอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี บัตรเข้าชมยี่สิบบาทนะคะ ดี วันนี้ผอเลี้ยง เลี้ยงไดโนเสาร์นะคะวันนี้ มาดูไดโนเสาร์วันนี้มาดูไดโนเสาร์ ที่จังหวัดอะไร หนองบัวลำภูนะคะวันนี้ มามาดูถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ดีกว่าอ่าขยับได้ด้วยโอ้มีเสียงด้วย เดี๋ยววันนี้จะจับดังนะคะให้พาครูไหมไปเดี๋ยวจะลง YouTube นะคะ
เหมือนเด็กเลย
อัด YouTube อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อัด YouTube นะคะอันนี้น้องสาวนะคะน้องสาวหล่า อันนี้น้องสาวคนกลาง <laughs> ลองสุดท้องลองสุดท้องไปไปดูไดโนเสาร์ต่อ
นะคะหนึ่งสอง
มาดูนะคะดูนะ
อุ้ยมันโผล่หัวพอดีเลย
มีไข่ด้วยนะคะมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
ฉันหอบอะไร
นี่
พี่ใหม่มันฟักไข่แล้วนะ
เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา
ยังไงยังไงมันโผล่ขึ้นมาอยู่ตอนนี้มันโผล่อยู่หนึ่งสองสาม
โอ้มีไข่ด้วย
ทางนี้ดีกว่า
โผล่หัวขึ้นมาด้วยนะคะอ่า
อุ้ย
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปให้เด็กๆดูด้วยอ่าให้กับคุณผู้ชมดูด้วย ถ่ายรูปได้ด้วยนะ ไดโนเสาร์ พลอยสลับยังไงฮะพลอย
ค่ะ
สลับกล้องไปข้างหลังมา มีที่สลับอยู่ปะมันได้ไหมนะ ถ่ายเฉยๆนะ
ปกติมันน่าจะขึ้นนะคะ
นะ
แสดงว่ามันไม่ให้สลับไม่รู้ค่ะ
โอ้ไม่สลับนะโอเค ไปไปเมืองต่อ ไปดูตรงนี้ต่อดีกว่าอืม อันนี้ เรียกว่า พารัส โล โลฟัสอ่าเดี๋ยวน่าจะพาลูกๆมาได้อยู่นะเนี่ย ดูดูดูโอ้เด็กๆก็มาเยอะแยะเลย เด็กๆเด็กๆจากโรงเรียนอะไร เด็กๆโรงเรียนอะไรคะนี่ลูก โอ้ บ้านยังกับบ้านโน้นสะแบงบ่
เหรออ่ะฟังไม่ไหว
โอ้เด็กๆก็มาเยอะเลยนะคะ
แม่เบิ้งคู่กับลูกคู่กับเด็กน้อย พากันแซวเด็กน้อยผู้เฒ่าเมื่อเขา
มอนมอนมอน คุณครูพาเด็กมาด้วย
เกือบไหมเนาะเกือบไหมเกือบไม่เกือบไม่ได้โทรหาแม่มาหับอยู่อุดร
เป็นยัง
เอาหมองมันมัน มันมีลมบ่หอดเนาะ
อ่ามา ก็ไปดูไดโนเสาร์ไปดูด้วยกันอ๋ออันนี้ไดโนเสาร์ออกจากไข่ นี่สามีเสียงด้วยนะคะ
อันนี้ล่ะ
ทอริส เทอริซิโนซอรัส
มาเบิ่งให้มันเบิ่ง
โอ้นะคะโอ้โน่นโน่นโน่น
แต่ไม่รู้
เยอะแยะมากมายเลยไดโนเสาร์น่าจะชวนแฮปปี้มาเล่นนะเนี่ยแฮปปี้เขาจะดีใจมากเลยนะเด็กๆเนี่ย ดูไดโนเสาร์นะคะ
เรียงอันนี้ด้วยแองคิโลสไม่ใช่ แม่มันใส่ได้พ่อ
ถ่ายรูปหน่อยมาจากโรงเรียนบ้านอะไรครับ โรงเรียนบ้านอะไรเนี่ย มาจากไหนครับ
แองคิโลไหม
มาจากไหนครับ มาจากไหน <laughs> มาจากไหน
โรงเรียนอะไรครับ
รู้จักชื่อโรงเรียนหรือเปล่าลูก
โรงเรียนบ้านสะแบง
โอ้บ้านสะแบงนะนะ โรงเรียนบ้านสะแบงอำจังหวัดด้วยค่ะคุณครูค่ะ
จังหวัดอุดรธานีครับผม
โอ้อุดรปะค่ะ มีอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ขยับได้ มันเป็นสินะ
มาไปเข้าไข่ไข่
เป็นสวนหินเนาะค่ะสวนหิน สวนหินสวนหินอะไรนะชื่อ พิพิธภัณฑ์หอยหินร้อยห้าสิบล้านปี หอยหิน เอ้ยน้องน้อยน้องน้อยก็มา
น้องหอยหิน ทำไมต้องดันมันด้วย
ไป เราไปดูไดโนเสาร์มีไข่ออกมาจากไข่ด้วยนะโอ้กำลังฟักไข่โอ้ โอ้ อ่านให้ฟังหน่อยไข่อะไรเนี่ย
ไข่ไดโนเสาร์ทีเล็กแต่ไดโนเสาร์ทีเล็ก
ทีเล็ก ไทแรนโนซอรัสเล็กเออทีเล็กคนละอุ้ยแต่มันพักกันรู้จักเบิดเนาะ ทีเล็กคนละ โอ้ ไป ไปอันนี้ก็ ไดโนเสาร์เหมือนกันตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ขยับได้ด้วยมีตาขยับตาด้วยอ่ะดู ดูตา โอ้ดูตาของเขา โอเค เออเดี๋ยวเราไปต่อ